สำหรับผู้ที่อยาก ผ่านรายได้กับ Facebook และสร้างรายได้เป็นงานเสริมนะครับ มันจะมีเรือ3ลำครับเรือ3ลำให้คุณเลือก 1คุณต้องเลือกภาพ นะฮะการสร้างรายได้จากภาพคือโบนัสประสิทธิภาพ โพสต์แต่ภาพอย่างเดียวเลยถ้าอยากได้เครื่องมือไหนนะให้ทำเครื่องมือนั้นก่อนนะโพสต์แต่รูปภาพไป โพสต์ลงไปโพสต์ลงไป รู้ไหมครับผมโพสต์อย่างเงี้ย เป็นเวลา1ปีถึงจะสร้างรายได้ได้ครับ อย่างที่2คืออะไร คลิปเรียว ถ้าอยากจะได้เครื่องมือจากคลิปเรียวแล้วสร้างรายได้ โพสต์แต่คลิปเรียวอย่างเดียวนะไม่ต้องโพสต์อย่างอื่น สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านสร้างรายได้นะ โพสต์เรียวอย่างเดียวเลย เรียว รูปภาพไม่ต้องโพสต์นะคลิปยาวไม่ต้องโพสต์ คลิปแต่เรียวโพสต์แต่เรียวเรียวอย่างเดียว จนกว่าจะสร้างรายได้ได้นะครับ อันนี้คือ เครื่องมืออันที่2เครื่องมืออันสุดท้ายคือคลิปยาวถ้าคุณ อยากจะสร้างรายได้จากคลิปยาวคือ 60,000 นาทีให้ผ่านนะครับก็โพสต์แต่คลิปยาวอย่างเดียว ตั้งแต่3นาทีขึ้นไปอ่ะ ถึง5นาทีอ่ะ นะโพสต์แต่คลิปยาวอย่างเดียวเลย นะครับ นั่นแหละคุณต้องเลือกเรือลำใดลำหนึ่งอ่ะมันจะมีเรือ3ลำอ่ะ นะ อันนี้คือบอกเทคนิคเลยนะครับ ถามว่าโพสต์ผสมผสานกันได้ไหม โพสต์ผสมผสานกันได้ครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานาน นานแล้วสำหรับบางคนที่ทำงานประจำอยู่อ่ะ ถามว่าใครจะมานั่งโพสต์3อย่าง พายเรือ3ลำพร้อมกันอ่ะการโพสต์3อย่างนะทั้งภาพนิ่งใช่ไหมฮะ ข้อความแล้วก็คลิปเรียว แล้วก็คลิปยาวนะครับ นั่นคือกรณีที่เขาผ่านการสร้างรายได้ได้แล้ว เขาถึงทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ถ้าท่านยังทำแบบนั้นไม่ได้ ให้ทำแบบที่ผมบอกอ่ะในข้างต้นน่ะ นะครับแล้วท่านจะสำเร็จ ท่านจะได้เครื่องมือสร้างรายได้ อย่างแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการไปมี ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอ่ะเวลาเราโพสต์ลงไปแล้วอ่ะ นะข้อสำคัญในคือหัวใจสำคัญในการทำคลิปเลยอ่ะ คือให้เราไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เมื่อเห็นภาพเพื่อนนะครับให้แตะเข้าไปก่อนนะฮะ แตะเข้าไปก่อนนะในฟีดอ่ะนะครับให้มันขึ้นเต็มหน้าจอก่อนนะครับ ถ้าไม่แตะเข้าไปท่านไปกดถูกใจเลย นะครับ ท่านไปตอบคอมเมนต์เลยแล้วไม่ยอมแตะเข้าไปนะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้การปิดค่าการมองเห็นน่ะของคุณเกิดขึ้นแล้วคุณจะโดนจำกัด ในการ เล่น Facebook จำกัดเวลานะครับ เพราะว่าเขานึกว่าคุณเป็นบอทเป็น robot นะครับ ยิ่งไม่ดี คนที่ผ่านสร้างรายได้ได้แล้วนะแล้วทำแบบนี้นะพฤติกรรมแบบนี้นะ คุณอาจจะโดน ยึดเครื่องมือสร้างรายได้คืนด้วยซ้ำ อันนี้ผมขอเตือนไว้เลยครับ นะ อย่าทำนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณอยากมีรายได้เวลาจะมีปฏิสัมพันธ์คุณต้องแตะเข้าไปก่อนนะครับ เห็นรูปเพื่อน เห็นคลิปเพื่อนให้แตะเข้าไปก่อน ให้จากหน้าจอเล็กๆอ่ะเต็มหน้าจอก่อน แล้วก็ไปกดถูกใจนะครับดูให้จบ ดูให้จบแล้วก็ไปกดถูกใจกดคอมเมนต์หลังจากนั้นอ่ะท่านก็ rerun ไปเรื่อยๆนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เจอโฆษณาผู้สนับสนุนเขา ให้แตะเข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วกดถูกใจให้เขาหน่อยนะครับ เพราะเขาคือผู้สนับสนุน Facebook ที่จ่ายเงินให้กับ Facebook แล้ว Facebook จ่ายเงินให้กับคุณนะครับ อย่างเงี้ยคุณจะมีโอกาส ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาเร็ว แล้วการปิดกั้นการมองเห็นของคุณอ่ะจะไม่มีอีกเลยนะครับ อันนี้ผมจากประสบการณ์ของผมนะ จากประสบการณ์ตรงของผมนะ ส่วนใครจะมีประสบการณ์ยังไงนะครับ ก็แล้วแต่คนนั้นแล้วแต่บางท่านนะครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่อยากมีรายได้จาก Facebook นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้มาโดยเร็วสมปรารถนาทุกคนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ